กับพูดถึงเรื่องที่วัยรุ่น ก่อการวิวาทเมื่อวานที่ปั๊มน้ำมันนะครับ
ครับ เมื่อวานมีกลุ่มวัยรุ่น ประมาณสิบคน นะครับ ก่อเหตุทำร้ายร่างกายวัยรุ่นอีกฝ่ายหนึ่ง จำนวนสองคนนะครับก็เป็นเหตุให้หัวล้างข้างแตกสาเหตุเกิดจากว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการจัดงานเลี้ยงแล้วก็มีการทะเลาะกันในงาน หลังจากนั้นเนี่ยก็ พอมาเจอกันในปั๊มบางจากบริเวณคลองส่งน้ำ ก็ได้ก่อเหตุทะเลาะวิวาทกัน ซึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจไปถึงเนี่ยปรากฏว่าคู่กรณี ในส่วนฝ่ายทำร้ายเนี่ยได้แยกย้ายไป เหลือแต่ผู้ได้รับบาดเจ็บก็มีการ เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาล ซึ่งในส่วนนี้เนี่ย ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วก็กลุ่มผู้ก่อเหตุเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้เนี่ยจะให้ฝ่ายสืบสวนลงไปดำเนินการทั้งหมดเลยนะครับเพื่อไม่ให้เหตุบานปลายครับถึงแม้ว่าในมุมของการก่ออาชญากรรมจะไม่ใช่เรื่องรุนแรงแต่ว่าถ้าไม่มีการดำเนินคดีหรือไม่ทำให้จบนะครับวันหน้าอาจจะรุนแรงได้ครับผม